หมุนได้ขาวแน่
หมุนได้ขาวแน่ ถ้าเจ๊ตับนะคะหมุนไปทางใครนะคะ แล้วลูกศรมันหยุดที่เนี่ยป้ากับเจ๊ตับนะคะ พี่ดอนหรือใครที่แบบว่าไม่ได้โดนลูกศรนะคะ รีบป้ายคนนั้นได้เลย พร้อมแล้วเริ่มเลย ต่อดิ ใครวะ
มาแล้วใกล้
เหี้ย
โอ้เบาแล้วพอแล้ว
เหี้ยพังเลย
โอเคพอจบ
ป๋ายังยังไม่จบ
เอาก็จบแล้วไง
ใครวะ ใครบอกด้วยป๋ามาใกล้ๆดิ อุ้ยรดน้ำดำหัวป๋า เร็วเร็วป๋าป๋าตาป๋าตาป๋าตาป๋า ป๋าย่อนะครับใครวะ
นั่งลง
พี่ดอนกับเก๋า
นั่งลง มึงนั่งลงเลย
เออนั่งลง ใครวะ
ป๋าป๋าป๋า
เก๋า
เก๋า
ไม่ไม่แป๊บนึง
เก๋า
มึงดูก่อนได้เลยมึงดูได้เลย
เก๋ามันคือเก๋าเก๋าย่อด้วยเก๋าย่อตัวด้วย
อืม ใช่
อ่าเร็ว
ไม่เหลือ
ตาปะ
เร็วเร็ว
ตาเก่าวะหรือเอาอะ
หยุดตาพี่ดอนยังอ่ะ
อันนี้ตาม
เออ
อ๋อเอาตาป้าเหมือนเดิม
มาแล้วตามมา
ป้าโผล่หัวมาหน่อยป้า
อืม
อ่ะเร็ว
อ่ะ
หมุนดิ
ตาใคร
ตายหมุนหมุน
ตาพี่ดอน
ดูปะ
ป้าไม่
อืม
เก๋า
อืม
เร็ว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 ตาเขาแล้ว
พวกกูไม่ได้หมุนสักทีโอ้ย เดี๋ยวนะ
อืม อืมอืมอืม
อ่ะมาพี่หมุนแล้วพี่หมุนแล้ว
อืมไม่ต้องหมุนแล้วมั้ง
หมดแล้ว
อ่ะหมุนแล้วหมุนแล้ว
ไม่ต้องหมุนแล้วดีกว่า
อืม
เดี๋ยวปิดกล้องเลย
เออไม่ต้องหมุนหรอก
นะเดี๋ยวปิด เอาปิดเดี๋ยวปิดกล้องเลยดีกว่า
อืม